สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทีชาติคุณครับ ท่านที่ติดตามข่าวของประเทศศรีลังกานะครับ ก็คงจะ พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า สถานการณ์ที่ ประเทศศรีลังกานั้น จะบอกว่าไม่มีใครนึกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยก็คง ไม่ได้นะครับเพราะว่า สถานการณ์ มันเปราะบางและล่อแหลม จน เกิดเหตุ แห่งความ เปลี่ยนแปลงนะครับชนิดที่ กลายเป็นข่าว ใหญ่ข่าวโตไปทั่วโลก เรื่องของเรื่องก็คือมีการบุกนะครับแล้วก็การ ลุกฮือขึ้นมาของ ประชาชน พลเมือง ศรีลังกาครับ และแหมมาดูปฏิกิริยาในบ้านเรานะครับท่านผู้ชม ฝ่ายที่เรียกร้อง ต้องการปฏิรูป ต้องการล้มล้างนู่นเปลี่ยนแปลงนั่นเนี่ย หยิบยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมา ขยายผลกันใหญ่ ว่านี่ไง ศรีลังกา โมเดล แต่ วันนี้จะมาพูดให้ดูครับว่า เหตุแห่งความล่มจมนั้นของศรีลังกา ไม่ได้มา จากอะไรอื่นไกลละครับท่านผู้ชม ก็มาจาก ลัทธิ บูชาทุนนิยม และก็ลัทธิบูชา ประชาธิปไตย ที่สำคัญนะครับ วังวน วงจร อุบาททางการเมือง ของประเทศศรีลังกานั้นเนี่ย แทบจะไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวพัน กับเรื่องของการรัฐประหารเลยด้วยซ้ำ ทหารแทบไม่มีบทบาท ในการเมือง ของศรีลังกาแต่อย่างไร แต่นั่นแหละครับเห็นไหมฮะไม่มีรัฐประหาร ไม่มีการยึดอำนาจ ประเทศก็ยัง ถึงคราววิบัติถึงคราวล่มจมได้เหมือนกันนี่แหละครับเป็นจุดที่ ต้อง ทำความเข้าใจให้กระจ่างนะครับไปดูกันที่เหตุการณ์เบื้องต้นนะครับ คิดว่าท่านผู้ชมคงจะทราบอยู่บ้างแล้วผมทบทวนสั้นๆ ว่าก็มี สถานการณ์นะครับบุกเข้าไปใน ทำเนียบ บ้านพักประธานาธิบดีของ ศรีลังกาในวันที่ 11 กรกฎาคมครับแล้วก็มีการเผยแพร่นะครับภาพ ผู้ประท้วง นั่งนับปึกเงินสดที่พบใน บ้านพักประธานาธิบดี แล้วก็นาย โกตาบายาราชปักษา ซึ่งเป็นตระกูลที่ผูกขาดอำนาจทางการเมืองของศรีลังกาอยู่ ซึ่งเป็นประธานาธิบดีนะครับก็ได้หลบหนีออกไปแล้วก็แจ้งนะครับว่าจะลาออก ภายในวัน พุธที่ 13 กรกฎาคม ที่จะถึงนี้ ก็ ทำไมต้อง ดึงเชงไปอีก 2-3 วันอันนี้ไม่ทราบ ก็รอดูกันครับ ที่น่าสนใจครับท่านผู้ชม ก็ต้องไปดูบทบาทนะครับอยากให้ที่อยากจะโฟกัสก็คือบทบาทของกองทัพ มีรายงานข่าวครับ AP บอกว่า ก่อนหน้าที่จะมีเหตุการณ์บุกเข้าไปในบ้านพักทำเนียบ ของประธานาธิบดีนั้นเนี่ยกองทัพศรีลังกาได้ส่งกำลังทหารครับและรถถังออกลาดตระเวน ในท้องถนนในกรุงโคลัมโบ อดีตประธานาธิบดีนะครับตอนนี้คงจะพูดแบบนั้นได้แล้วล่ะ มีคำสั่งให้เคลื่อนย้ายกำลังทหารเข้ามารักษาความปลอดภัยในเมืองหลวงและให้สิทธิ์ ยิงผู้ก่อจลาจลและ ผู้ใช้ความรุนแรงได้นะครับ ก็เลยเกิดเหตุประทะกัน ในวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปนะครับ9ราย และก็บาดเจ็บ200 คน นายกจากตระกูลเดียวกันนะครับตระกูลราชปักษาเหมือนกันมหินทาราชปักษา ยอมลาออกจากตำแหน่งแล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในค่ายทหารของกองทัพเรือ แต่ต่อมาครับท่านผู้ชม ประชาชนก็ยัง ก่อการประท้วงนะครับต่อเนื่องเพราะต้องการให้ ประธานาธิบดีนะครับจากตระกูล เดียวกันนั่นแหละลาออกไปด้วย ก็เป็นเหตุลุกลามบานปลายนะครับเพราะ ผู้คนนั้นโกรธแค้น วางเพลิงเผาบ้าน ผู้นำรัฐบาล และบ้านเก่าของต้นตระกูลราชปักษา ทางตอนใต้ของประเทศ แล้วก็กรณีที่ทหารได้เข้ามาควบคุมเมืองหลวงนะครับ ทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหมนั้นเนี่ยที่มีชื่อว่านายกามวลกุณารัตเน ออกมายืนยันครับว่ากองทัพจะไม่ยึดอำนาจ และก็ ประธานาธิบดีราชปักษานะครับ ยังคง เป็นตำแหน่ง รัฐมนตรีกลาโหม ด้วยที่สำคัญคือ เคยเป็นทหารด้วย แต่อยากจะให้โค้ดนะครับดูโค้ดตรงนี้ ไม่มีใครในหมู่เจ้าหน้าที่ ทหารปรารถนาที่จะยึดอำนาจจากรัฐบาล มันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศของเรา และไม่ง่ายด้วยที่จะทำเช่นนั้น นี่เป็นคำพูดของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงกลาโหม ศรีลังกานะครับท่านผู้ชม ย้ำอีกทีอยากจะให้ฟังกันชัดๆอีกที ไม่มีใครในหมู่เจ้าหน้าที่ทหารปรารถนาที่จะยึดอำนาจรัฐบาล มันไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศของเราและไม่ง่ายด้วยที่จะทำเช่นนั้น พร้อมกับยืนยันครับว่า ทหารจะกลับเข้ากรมกรองทันทีนะครับที่สถานการณ์นั้นกลับเข้าสู่ภาวะ ปกติ ตรงนี้นี่แหละครับท่านผู้ชม คือเรื่องนี้ก็มีคนพูดถึง ประเด็นนะครับ ต่างๆในหลายแง่มุมของศรีลังกาเยอะแต่ผมอยากจะเน้น ในเรื่องนี้นี่แหละที่ผมว่าต้องขีดเส้นใต้และสำคัญ เพราะอะไรครับ เพราะอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูโพสต์ ต่อไปนี้นะครับของคุณปิยบุตรแสงกนกกุล ที่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่ได้เห็นภาพประชาชนได้ บุกเข้าไปในบ้านพักประธานาธิบดีของศรีลังกา หลังจากที่ ได้ไปดู โพสต์ของคุณปิยบุตรนะครับผมจะเอา ให้ท่านผู้ชมได้ไปเทียบดูกับ ความคิดเห็นของนักวิชาการ อีกสองท่านแล้วกัน ซึ่ง ท่านผู้ชมจะเห็นภาพนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในความคิดของ3คนซึ่งเป็นนักวิชาการ3ท่านเนี่ยมองเรื่องนี้ ต่างกันยังไงและท่านผู้ชมควรจะ ให้น้ำหนักให้ความน่าเชื่อถือกับใคร มากกว่า ไปดูกันที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ ผมอ่านตามโพสต์เลยแล้วกันนะครับ นี่มาแล้วครับท่านผู้ชม เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนจำนวนมหาศาลตระหนักถึงพลังของตนเองในการเปลี่ยนแปลงเมื่อนั้นประชาชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดตัวจริงก็จะระเบิดพลังและปรากฏกายขึ้น วันนี้คนศรีลังกาจำนวนมหาศาลปรากฏกายขึ้นเป็นประชาชน ผู้ทรงอำนาจสูงสุดในการก่อตั้งระบบการเมือง คงจะพิมพ์ผิดนะ people นะ หรือว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสก็ไม่รู้นะ PEO นะไม่ใช่ PEU ไม่เป็นไร นิดหน่อยไม่ว่ากัน มาแล้ว เลนินบอกว่าปฏิวัติ จะเกิดขึ้นได้ต้องมีสถานการณ์ปฏิวัติแต่ทุกสถานการณ์ปฏิวัติอาจไม่นำมาซึ่งการปฏิวัติก็ได้ที่ศรีลังกาสถานการณ์ปฏิวัติดำรงอยู่และกำลังนำพาไปสู่การปฏิวัติในเครื่องหมายคำพูดนะครับข้างล่างก็เป็นการแชร์ โพสต์ข่าว คงจะเป็น ข่าวสารจากทาง ฝรั่งเศสนะครับเพราะว่ามีคำว่า revolution ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย นี่อยู่ในนั้นด้วยแหม มากันใหญ่เลยทีเดียวครับท่านผู้ชม นี่ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับเอามาดูอีกด้านหนึ่ง วันนี้คนศรีลังกาจำนวนมหาศาลได้ปรากฏกายขึ้นเป็นประชาชนอ๋อก็คล้ายๆกันที่โพสต์ไปแล้วนะ เอาก็เป็นอันเดียวกันครับท่านผู้ชมนี่เป็นโพสต์แบบเดียวกันอ้าวนั่นแหละครับนี่มาแล้ว ออกมาโหน เหตุการณ์ที่ศรีลังกาทันทีแถมกับไม่ได้มาคนเดียวนะครับเอาวิญญาณของ เลนิน ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบ นิยมชมชอบของปิยบุตรแสงกนกกุลมาด้วย ก็ไม่รู้นะครับคงจะเป็นภาพที่ปิยบุตรฝันถึงมึงครับแล้วก็เท่าที่ดูนะครับมอนิเตอร์ดูก็ฝ่ายที่เรียกตัวเองก็เป็นประชาธิปไตยนั้นเนี่ย ไม่ได้มีแค่ปิยบุตรแสงกนกกุลคนเดียวนะครับ ก็มีคนอื่นที่ออกมาพูดทำนองแบบนี้เหมือนกัน อยากจะทำให้เกิด ศรีลังกาโมเดลขึ้นมาในประเทศไทย และก็ไม่ใช่แค่เกิดแค่ศรีลังกาโมเดลนะครับ อยากจะให้นำไปสู่สถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าการ ปฏิวัติด้วย ที่อยากจะย้ำนะครับปิยบุตรใช้คำว่าปฏิวัตินะครับท่านผู้ชม สถานการณ์เนี่ยกำลังจะนำพาไปสู่การปฏิวัติเนี่ย ซึ่งแปลว่าคุณปิยบุตรก็น่าจะรู้ดีอยู่นะครับว่า คำว่าปฏิวัตินั้นเนี่ย มีความหมายต่างจากคำว่าปฏิรูป ที่แกเองก็เป็นคนใช้เนี่ยยังไง ประเด็นก็คือมันก็เกิดการตั้งคำถามขึ้นง่ายๆแหละครับท่านผู้ชมว่าที่คุณปิยบุตรออกมาแสดงความคิดเห็นนั้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่การละเมอเพ้อพกนะครับหรือการคิดไปเองของคุณปิยบุตรอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่คิด มาแบบนี้นะครับ ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ตาม ก็ต้องย้อนกลับไปดูแล้วครับท่านผู้ชม ก็ เราคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าสิ่งที่ ปิยบุตรแสงกนกกุล นำมาเป็น ข้ออ้าง ว่าทำไม ประเทศไทยต้องมีการเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือเรื่องของ การที่เกิดการยึดอำนาจ การรัฐประหาร และทำให้ประเทศนั้นไม่เป็นประชาธิปไตย และหลังจากนั้นนะครับ ก็ไปสร้างกระบวนการ ชุดความเข้าใจ ว่ามี กระบวนการอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร มีสถาบัน ที่ทรงอำนาจ ใช้กองทัพ ใช้ศาล เพื่อดำเนินการทางการเมือง ต่างๆนานา ด้วยเหตุนี้นะครับ จึง มีเหตุ จึงมีความจำเป็นที่จะต้อง ปฏิรูปโครงสร้าง การเมืองของประเทศไทย เสียใหม่ จนนำไปสู่เหตุการณ์ ออกมานะครับปฏิรูป แล้วก็เกิดเป็นม็อบปลดแอกอะไรอย่างไรที่ท่านผู้ชมได้รู้อยู่แล้วนั่นแหละครับ อันนี้คือ ลำดับความคิดของปิยบุตรปรากฏว่า แต่พอไปดูที่ศรีลังกาจริงๆ ก็อย่างที่ผมโค้ดนะครับคำพูดของเจ้าหน้าที่ระดับสูง คือถ้าเรื่องแบบนี้to be fair นะครับท่านผู้ชม ถามคิดว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในประเทศไทยคิดว่าจะมีการยึดอำนาจไหม เวลาเกิดสูญญากาศทางการเมืองขึ้นเนี่ย ใช่ไหม ถูกไหมแต่ที่ศรีลังกาเห็นไหม ใช่ไหม เจ้าหน้าที่กลาโหมมาบอกเองว่าไม่มีทหารไม่ได้ออกมายึดอำนาจแสดงว่าเนี่ยเรื่องแบบนี้ยังพูดอีกว่าเรื่องแบบนี้ยังไม่เคย ไม่ได้เคยเกิดขึ้นในประเทศและไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ อ้าว เห็นไหมครับว่า ถ้าเชื่อตามที่เจ้าหน้าที่คนนั้นพูดเนี่ย มันคนละเรื่องนะครับบริบทการเมืองระหว่างไทยกับศรีลังกา แล้วอ้าวถ้าเป็นแบบนั้นในเมื่อทหารศรีลังกาไม่ได้ต้องการจะมายึดอำนาจ แล้วประชาชนจะปฏิวัติอะไรอ่ะ ใช่ไหม ก็ประชาชนก็จะปฏิวัตินักการเมืองเลวๆไง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีกระบวนการของการยึดอำนาจอ้าวอันนี้ยอมรับ ก็ได้ว่าศรีลังกาเป็นประชาธิปไตยมากกว่าไทย เพราะทหารไม่เข้ามายุ่งกับเรื่องการเมือง แต่ การเมืองศรีลังกายังพาประเทศมาสู่ความล่มจมได้จนปิยบุตรออกมาบอกว่า เนี่ยสถานการณ์เนี่ยประชาชนลุกฮือขึ้นมาแล้ว กำลังจะนำไปสู่การปฏิวัติแล้วปฏิวัติอะไรอ่ะถ้างั้น ใครเป็นผู้ร้ายของเรื่องอ่ะถ้าไม่ใช่กองทัพ ถ้าไม่ใช่การยึดอำนาจ ก็ต้องเป็นนักการเมืองเลวกับระบบการเมืองที่เลวไงครับท่านผู้ชมนี่แหละ ถึงบอกว่าอ้าว ทีนี้ไปดูนะครับนี่เอาความคิดของนักวิชาการอย่างปิยบุตรมาให้ดูคนแรกไปดูกันที่ความคิดของนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะครับ อธิบายให้ฟังว่า การเมืองที่เลว แล้วก็นักการเมืองที่เลวโดยที่ไม่ เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับเรื่องของการ ยึดอำนาจหรือการ เกิดรัฐประหารหรือกองทัพที่เข้ามาวุ่นวายกับเรื่องการเมืองเลยเนี่ยมันนำไปสู่ความล่มจมวิบัติของประเทศ ได้ยังไงตรงนี้แหละครับ อันนี้เป็นโพสต์นะครับของอาจารย์ปิติ ศรีแสงนามนะครับ จากคณะเศรษฐศาสตร์ แล้วก็อาจารย์ก็เป็น ผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อยู่ด้วยอยากจะให้ไปดูนะครับเหตุผลที่ทำให้อาจารย์บอกว่าทำไมศรีลังกาถึง เจ๊งกระบงอยู่ณขณะนี้อาจารย์ปิติบอกว่าเครือข่ายการเมืองระดับครอบครัวที่ดูแลที่ปกครองประเทศนะครับศรีลังกามายาวนานจนไม่มีใครกล้าหือกล้าอือใช้นโยบายชาตินิยมประชานิยมลดแลกแจกแถมมีข้อครหาเรื่องคอร์รัปชันเป็นจำนวนมากทำให้ระบบการเมืองเศรษฐกิจสังคมล่ม สลาย คุ้นไหม <laughs> น่าจะอันนี้ชัดเข้าใกล้ประเทศไทยเข้ามาหน่อยแล้วมั้งนะอ้าวมีอะไรบ้างนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างมานโยบายที่ผิดพลาดของตระกูลราชปักษานะครับ 1. นโยบายหาเสียงโดยการลดภาระภาษี สร้างข้อยกเว้นนะครับโดยการปรับขึ้นรายได้ พึงประเมินขั้นต่ำเพื่อให้ฐานเสียงรากหญ้าไม่ต้องจ่ายภาษีรัฐสูญเสีย รายได้จากการจัดเก็บภาษี 35% 2 ครับนะ เมื่อภาครัฐจัดเก็บรายได้ลดลงนะครับฝ่ายการเมืองยังคงต้องการเพิ่มงบประมาณรายจ่ายเพื่อคงนโยบายประชานิยมเอาไว้ ทางออกที่เกิดขึ้นก็คือข้อเสนอของมิสเตอร์ 10% น้องชาย สุดท้องของตระกูลราชปักษาในฐานะรัฐมนตรีคลังก็คือการ พิมพ์เงินเพิ่ม ปริมาณเงินที่พิมพ์เพิ่มขึ้นนะครับทำให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นในระยะสั้นแต่ปริมาณเงินที่มากเกินไปทำให้มูลค่าของเงินนั้นอ่อนลง และทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับ มีนาคมเงินเฟ้อศรีลังกาอยู่ที่ 18.7% เทียบกับ 3.9% ของ เดือนเดียวกันในปี 2021 นี่อัตราเงินเฟ้อระดับนี้ถือว่าสูงสุดในรอบ 13 ปี นี่ข้อ 2 นะครับ มีเยอะครับท่านผู้ชม ค่อยๆตามกันไปครับข้อ 3 ครับอาจารย์ปิติบอกว่านอกจากพิมพ์เงินเพิ่มแล้วสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลศรีลังกาดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องก็คือการขอกู้เงินก่อหนี้สาธารณะเพิ่มเพื่อมาทำนโยบายประชานิยมในระยะแรกมากระตุ้นเศรษฐกิจในภาวะโควิดทั้งที่ศรีลังกาได้รับคำเตือนจาก IMF มาแล้วแต่ก็ยังเดินหน้ากู้เงินเพิ่มสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP อยู่ที่ 42% ในปี 2019 ครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับในปี 2021 119% ครับท่านผู้ชม และปลายปี 2022 นะครับรัฐบาลศรีลังกาจะต้องมีภาระจ่ายคืนหนี้สาธารณะ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐรวมหนี้เอกชนเข้าไปด้วย ทำให้ศรีลังกามีภาระหนี้ที่ต้องจ่ายสูงถึง 7,000 ล้านดอลลาร์นะครับขณะที่ในเดือนเมษายน 2022 นั้นรัฐบาลมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ที่ 2.3 พันล้านดอลลาร์ซึ่งหมายความว่าเจ๊งกระบงแล้วครับ ภาษา ที่เขาเรียกกันก็คือถังแตกนั่นแหละครับ นี่แค่ข้อ 3 นะครับท่านผู้ชมข้อ 4 ครับโอ้นี้ช็อกนะครับไม่น่าเชื่อ พวก NGO น่าจะต้องฟังเอาไว้นะครับ การดำเนินนโยบายที่ไม่รอบคอบของรัฐบาลตระกูลราชปักษา ปฏิรูปภาคเกษตรครับ นโยบายโอ้โหผมคิดว่าใครเห็นก็คงต้อง เห็นด้วยนะครับก็คือการเปลี่ยน ศรีลังกาให้เป็นประเทศแรก ซึ่งทำการเกษตร แบบอินทรีย์ Organic Farm Product คือห้าม ใช้ปุ๋ยเคมี อันนี้เป็นนโยบายสายแข็งเลยครับของตระกูลราชปักษานะครับ ปรากฏว่านะครับทันทีที่ออกนโยบายนี้มา ความวิบัติก็เกิดขึ้นกับภาคเกษตรครับผลผลิตภาคเกษตรลดลงทันที 20% ใน 6 เดือนแรกของปี 2021 ความเสียหายนะครับที่เกิดขึ้นกับภาคเกษตร อยู่ที่ตัวเลข 425 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ต้องนำเข้าข้าว ซึ่งเป็นอาหารหลักเพิ่มขึ้น 450 ล้านดอลลาร์สหรัฐและความวิบัติที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ประเทศกำลังขาดแคลนเงินตราระหว่างประเทศข้อที่ 5 ครับท่านผู้ชม โควิดครับมาซ้ำเติมทำให้รายได้จากอุตสาหกรรมหลักนะครับคือการท่องเที่ยวเนี่ยล่มสลายศรีลังกาจะคล้ายๆไทยครับมีรายได้หลักจากการท่องเที่ยวพอโควิดเจอไป2ปีก็ เจ๊งกระบงครับนักท่องเที่ยวหาย คนในประเทศก็ไม่มีจิตใจที่จะเดินทางไปไหนมาไหนเล็กกว่าเราอีกบ้านเรายังพอเที่ยวกันเองได้นะ อันนี้ เขาจะไปเที่ยวไหน อ้าว อาจารย์ปิติยังบอกอีกครับไม่เพียงแค่โควิดครับ เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเข้าไปอีกเมื่อเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนทำให้ผลิตภัณฑ์นะครับวัตถุดิบในการผลิตโดยเฉพาะพลังงานปรับตัวสูงขึ้น อันนี้ไม่นับนะครับภูมิอากาศ ที่เปลี่ยนแปลง การบริหารจัดการน้ำที่ไม่มีประสิทธิภาพ เขื่อนซึ่งเป็นแหล่งผลิตพลังงานหลักของประเทศไม่มีน้ำเพียงพอที่จะใช้ผลิตกระแสไฟฟ้า ก็ปรากฏว่าคนที่ดูแลเรื่องการจัดการทรัพยากรน้ำ ไม่ใช่ใครครับ รัฐมนตรีกระทรวงชลประทานเป็นพี่ชายคนโตของตระกูลราชปักษา ผลที่ได้ครับชาวบ้านศรีลังกาก็เลยไม่มีไฟฟ้าจะใช้ไม่มีพลังงานไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีอะไรจะกินไม่รู้ว่าจะมีอนาคตหรือไม่ ก็เลยต้องออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาลตระกูลราชปักษาออกจากตำแหน่งนี่แหละครับเห็นไหมครับย้ำนะครับว่าตระกูลนี้ได้อำนาจมา โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การ เกิดรัฐประหารหรือการเข้ามายึดอำนาจ และก็การรัฐประหารการยึดอำนาจนั้นเนี่ย ย้ำอีกทีจากคำพูดของเจ้าหน้าที่กลาโหมของศรีลังกาเองบอกว่า เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในประเทศ แล้วเป็นไงครับท่านผู้ชมสุดท้ายนะครับไปดูกันที่นักวิชาการอีกท่านหนึ่งครับคุณกอบศักดิ์ ผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับไปที่ประเด็นสำคัญเพราะคุณกอบศักดิ์นั้นเนี่ยเคยพูดถึงศรีลังกาในฐานะที่เป็นประเทศ emerging market นะครับหรือประเทศกลุ่มที่กำลัง เติบโตเป็นตลาดที่กำลังจะอุบัติขึ้นใหม่และก็กำลังตกเป็นเป้าหมายของการถูกโจมตีการเก็งกำไรด้วยค่าเงินนะครับนี่ แล้วก็จะเกิดความลำบากลำบนสิ่งที่คุณกอบศักดิ์บอกนั้นก็คือ ศรีลังกาเป็นตัวอย่างของประเทศในกลุ่ม emerging market นะครับ มีเงินสำรองเพียงหยิบมืออย่างที่บอกมาแล้วนะครับ เต็มที่ก็ 4-5 พันล้านดอลลาร์ แต่ ในช่วงสั้นๆนะครับค่าเงินอ่อนลงมาจาก200รูปีต่อดอลลาร์นะครับเป็น 360ถึง370 รูปีต่อดอลลาร์นะครับ ความวิบัตินะครับในเรื่องของ เศรษฐกิจก็เลยตามมาอันนี้เป็นผลมาจากเรื่องของการ sanction เรื่องของ supply chain ที่มีปัญหาจากสงครามในยุโรปเหมือนกันนะครับคุณกอบศักดิ์บอกว่าเงินเฟ้อนะครับเพิ่มขึ้นจาก 10% ปลายปีที่แล้วเป็น 54.6% ในปัจจุบันจึงนะครับปัญหานั้นไม่ได้มีแต่เพียงแค่เรื่องข้าวยากหมากแพงแล้วครับนะจะสั่งซื้อ นำเข้าจากต่างประเทศเงินก็ไม่มี ขาดแคลนสินค้าอาหารพลังงานต้องอยู่กันอย่างกระเบียดกระเสียด ซึ่งภาวะแบบนี้ก็ นำไปสู่ความไม่พอใจ ต่อรัฐบาลนะครับที่ครองอำนาจก็เริ่มจากการวิพากษ์วิจารณ์ครับแล้วก็ตามมาด้วยความโกรธแค้นของประชาชนที่สะสมตัวเริ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ความหิวความอดอยากความลำบากปะทุเป็นการประท้วงเดินขบวนขับไล่รัฐบาล การเผชิญหน้าที่อาจจะลุกลามบานปลาย เกิดความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สิน บานปลายเป็นวิกฤตทางการเมืองและ เสถียรภาพของรัฐบาลและประเทศในที่สุด แต่สิ่งที่อาจารย์กอบศักดิ์ คุณกอบศักดิ์ย้ำนะครับว่านี่ศรีลังกานี่แค่ trailer ครับแค่หนังตัวอย่างครับ คือแกมองข้ามช็อตไปว่า เรื่องที่เกิดขึ้นที่ศรีลังกานั้นเนี่ย กำลังจะเกิดขึ้นอีก ในประเทศดังต่อไปนี้ครับ กานา เปรู ปากีสถาน เอกวาดอร์ ซิมบับเว อาร์เจนตินา เริ่มมีการออกมา เดินขบวนประท้วงใหญ่บ้าง เล็กบ้าง แต่ได้เริ่มแล้วครับณตอนนี้ สิ่งที่คุณกอบศักดิ์เตือนนะครับ ก็ย้ำอีกที แกก็เตือนเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว เรื่อง perfect storm นั่นก็คือวิกฤตอาหารโลกครับ ซึ่งจะไปกระตุ้นนะครับให้ ภาวะความกดดันความคับแค้น รุนแรงขึ้น 2 ก็คือฐานะเศรษฐกิจที่ ย่ำแย่อ่อนแอในประเทศแบบศรีลังกานี่แหละครับ ที่นักลงทุนโลก พร้อมผสมโรงซ้ำเติม ด้วยการดึงเงินออกไม่ปล่อย เงินให้กู้ยืมเพิ่ม และโจมตีการเก็งกำไรค่าเงิน โอ้ สาธุครับ ผมเห็นคุณกอบศักดิ์เขียนประโยคนี้ ขอบคุณจากใจครับ นักลงทุนโลกพร้อมโจมตี ผสมโรงซ้ำดึงเงินออกไม่ปล่อยกู้ยืมเพิ่มโจมตีเก็งกำไรค่าเงิน ขณะที่ประเทศกำลังจะวิบัตินะครับ นี่ แกมีตารางนะครับมาให้ดูบอกว่าขณะนี้เรดาร์ของนักลงทุนกำลังจับจ้องอยู่ที่ใคร เอกวาดอร์ กานา ตูนิเซีย ปากีสถาน อียิปต์ เคนยา อาร์เจนตินา ยูเครน นี่เป็นเพียง ปฐมบทครับ เมื่อมีคนมีความกังวลเกี่ยวกับ emerging market นะครับไอ้กลุ่มประเทศทั้งหมดนี้กลุ่มประเทศที่เป็นตลาดอุบัติใหม่เนี่ย เงินทุนจะเริ่มไหลออก ทำให้หลายประเทศกู้ยืมเงินได้ยาก เงินสำรองระหว่างประเทศหดหาย รั่วไหลเข้าสู่ระดับวิกฤต นำไปสู่ปัญหาค่าเงินนำไปสู่ปัญหาการนำเข้าสินค้า ปัญหาเงินเฟ้อที่พุ่งสูง นี่คือมรสุมนะครับ ที่กำลังรอเราอยู่พัดบนสร้างความเสียหาย ไม่เพียงแต่ด้านเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังจะนำไปสู่การประท้วงการเผชิญหน้า บานปลายเป็นวิกฤตการเมืองของรัฐบาลในอีกหลายประเทศอย่างที่เห็นในศรีลังกานั่นแหละครับ นี่ผมเอามาให้ดูนะครับปิยบุตร อาจารย์ปิติ และก็คุณกอบศักดิ์3คน พูดเรื่องเดียวกัน ท่านผู้ชมคิดว่าคนไหน พูด เข้าท่าพูดน่าสนใจพูดเป็นประโยชน์ ก็ลองพิจารณาดูครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ